สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับภาษาฝรั่งเศสง่ายๆที่เราสามารถใช้ได้จริงในชีวิตประจำวันนะครับ วันนี้ผมจะขออนุญาตเสนอคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องดื่มช๊อกโกแลตร้อนนะครับ หรือว่าบ้านเราที่เราทานกันบ่อยๆก็คือพวกโอวัลตินหรือว่าไมโลนั่นเอง วันนี้เราก็จะมาดูกันในทวีปยุโรปนะครับ ใช้เครื่องดื่มช็อกโกแลตร้อนอย่างไรบ้าง ผมเลือกมา 3 ยี่ห้อที่แตกต่างกันนะครับ เราก็มาเริ่มต้นคำศัพท์คำแรกกันเลยนะครับ คำแรกนะครับ la boisson la boisson ก็คือว่าแปลว่าเครื่องดื่มนะครับ มันจะคล้ายๆกับคำว่า poisson นะครับ ตัว B กับตัว P นะครับ แล้วก็เวลาอ่านออกเสียงนะครับ la กับ le นะครับ la boisson เครื่องดื่ม le poisson จะแปลว่าปลานะครับ ศัพท์นี้เราก็ใช้บ่อยนะครับสำหรับคนที่ชอบทานอาหารที่เป็นปลาจำไว้ให้แม่นนะครับ เพศชาย poisson กลับมาที่เครื่องดื่มนะครับ la boisson นะครับ le chocolat chaud chocolat นะครับ ไม่ได้อ่านออกเสียงว่าช็อกโกแลตนะครับ ตัว T ข้างหลังเราไม่ออกเสียงนะครับ le chocolat chaud เพศชายนะครับ ที่เรารู้จักยี่ห้อหลักๆกัน บ้านเราก็มีนะครับ บ้านเราเรียกโอวัลตินนะครับ ที่นี่เรียกว่าอะไร เรามาดูนะครับ ที่นี่เรียกว่า Ovomaltine Ovomaltine Original นะครับ อันนี้เป็นเครื่องดื่มของประเทศทำมาจากที่สวิตเซอร์แลนด์นะครับสวิสนะครับ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้เขียนคำว่าอะไรบ้างนะครับ โอวัลตินตัวนี้นะครับ sans sucre ajouté ซึ่งผมจดไว้แล้วตรงนี้นะครับ sans แปลว่าไม่มีนะครับ sucre ก็คือน้ำตาลนะครับ ajouté แปลว่าใส่น้ำตาลนะครับ ก็คือว่าเครื่องดื่มตัวนี้ไม่ใส่น้ำตาลนะครับ เรามาดูตัวที่ 2 กันนะครับ ยี่ห้ออะไรยี่ห้อ Choco Drink นะครับ Choco Drink ตรงนี้เขียนว่าอะไรบ้าง Boisson นะครับ instantanée au cacao แปลว่าอะไรนะครับ เรามาดูกัน Boisson instantanée แปลว่าเครื่องดื่มที่ละลายน้ำนะครับ ผมเขียนไว้อธิบายคำว่า instantané นะครับ อธิบายไว้ un produit นะครับ alimentaire déshydraté Qui après addition d'eau se trouve prête à consommer ก็คือว่าเราต้องใส่น้ำไปก่อนถึงแล้วจะสามารถรับประทานได้นะครับ ก็คือเป็นลักษณะเป็นผง เป็นเครื่องดื่มเป็นอาหารนะครับ ที่เราต้องใส่น้ำแล้วก็จะละลายน้ำนะครับ Au ตรงนี้นะครับ au cacao คำนี้อ่านออกเสียงว่ากากาโอ ก็คือเป็นผลจากต้นโกโก้นะครับ เครื่องดื่มช็อกโกแลตก็ต้องมาจากต้นโกโก้นะครับ แล้วก็คำศัพท์บนฉลากอีกคำหนึ่งนะครับ ตรงนี้นะครับ avec sucre de raisin อันแรกนะครับ ไม่มีน้ำตาล ไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มเลย แต่ว่าอันนี้นะครับ avec sucre de raisin ก็คือตัวนี้นะครับ จะมีน้ำตาลจากผลองุ่นนะครับ sucre de raisin นะครับ เรามาต่อคำศัพท์ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับ โฟกัสก่อน เจอแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ข้างๆนะครับ ผมจดไว้แล้ว เดี๋ยวผมดูที่จดไว้ดีกว่า มันง่ายกว่า Se dissout instantanément instantanément นะครับ se มาจาก verbe se dissoudre หรือ dissoudre มาจากคำว่าละลายนะครับ ก็คือว่าผลิตภัณฑ์อันนี้นะครับ สามารถละลายได้ même dans du lait chaud ก็คือว่าแม้แต่ในนมเย็นนะครับ ก็คือเราเอานมเย็นมาใส่แก้วออกมาจากตู้เย็นนะครับ แล้วก็ใช้เครื่องดื่มช็อกโกแลตยี่ห้อนี้นะครับ ใส่ในแก้วแล้วก็ทานได้เลย มันจำเป็นต้องเป็นว่าเป็นน้ำร้อน หรือว่าเป็นนม หรือว่าเราต้องใส่ใน micro-ondes หรือว่าไมโครเวฟที่หลังนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนี้ Fabriqué en l'Allemagne Fabriqué en l'Allemagne แปลว่าทำขึ้นหรือ make in นะครับ l'Allemagne ก็คือประเทศเยอรมันนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ นี่นะครับ Fabriqué en Suisse ก็คือทำในที่ประเทศสวิสนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปผมจะให้ดูเลย อีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ได้ใช้คำว่า fabriqué นะครับ อันนี้ใช้คำว่า élaboré en Suisse นะครับสำหรับยี่ห้อนี้นะครับ เรามาดูกัน verbe élaborer แปลว่า préparer นะครับ หรือว่าก็เหมือนคล้ายๆกับทำนะครับ มาผลิตมาผสมกันทำขึ้นที่สวิสนะครับ แล้วก็สำหรับยี่ห้อนี้นะครับ ที่สลากเขียนว่า sans sucre cristallisé sucre cristallisé ก็คือ เป็นน้ำตาลทรายขาวนะครับ อันแรกไม่ใส่น้ำตาล อันที่สองใส่น้ำตาลจากองุ่นนะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ ไม่มีน้ำตาลทรายขาวนะครับ เรามาดูศัพท์กันต่อนะครับ เราจะเห็นหน้าสลาก หน้าฉลากเลยนะครับ La boisson au malt de haute valeur nutritive นะครับ La boisson au malt นะครับ au malt นะครับ malt คืออะไร ก็คือ malt ก็คือเป็นธัญพืชชนิดหนึ่งนะครับ Le malt est une céréale เป็นธัญพืชอย่างหนึ่งนะครับ Au malt de haute valeur nutritive ก็คือว่าให้คุณค่าสารอาหารสูงนะครับ แล้วก็วิธีผสมนะครับ เขาจะบอกตรงข้างหลังนะครับ ผมก็จดออกมาแล้ว deux ou trois cuillères cuillère ก็คือว่าเป็นช้อนนะครับ บ้านเราเรียกช้อนชาแต่ภาษาฝรั่งเศสเรียกว่า cuillère à café นะครับ ก็คือ 2-3 ช้อนกาแฟนะครับ ช้อนชาช้อนกาแฟนะครับ Bien rempli ก็คือว่าเหมือนเวลาตักอะ rempli ก็คือเหมือนว่าเติมให้เต็มคือตักได้อย่างพูนๆเลยนะครับ แล้วก็มีสารอาหารอะไรบ้างในเครื่องดื่มช็อกโกแลต อันนี้นะครับ ก็มีธาตุเหล็กนะครับ fer ธาตุเหล็ก แล้วก็มีแคลเซียม มีแคลเซียมนะครับ แล้วก็แมกนีเซียมนะครับ มีแมกนีเซียมด้วยนะครับ ก็ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบกันนะครับสำหรับ คำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องดื่มช็อกโกแลตร้อนนะครับ ที่เรากินและทานแล้วมีประโยชน์ต่อร่างกาย แล้วก็เราก็เลือกมาทานที่เป็นศัพท์เล็กๆน้อยๆที่เราหาได้จาก สลาก อันนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกัน Subscribe Abonné ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ